เป็นรถจักรยาน ใหม่สวยๆเลยนะครับ น้ำใจจากท่านพ่อเมืองนะฮะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร นายวรญาณบุญนราชนะครับเนี่ยนำมา สนับสนุนให้กับเด็กๆลูกหลานชาวมุกดาหารของเรานะครับได้ ลุ้นรางวัลกันนะใครมีความสามารถในการแสดงออกหรือจะมาลุ้นโชคลุ้นรางวัลในงานวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร นี่นะฮะ ทำให้ทีมงานนำ รถจักรยานนะฮะมาทั้งหมด10 คันด้วยกันนะครับเพื่อที่จะ มอบเป็นของขวัญวันเด็กประจำปีนี้ให้กับ น้องๆหนูๆนะครับที่จะมาร่วมงานวันเด็กแห่งชาติที่สวท.มุกดาหารของเรานะครับ ต้องขอขอบพระคุณท่านพ่อเมืองนะฮะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัด มุกดาหารเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ท่านได้ เมตตานะฮะแบ่งปันน้ำใจ อันมีค่าอย่างสูงยิ่งนะครับให้กับลูกหลานชาวมุกดาหารของเราที่มาร่วมงานวันเด็กแห่งชาติที่สวท.มุกดาหารในปีนี้ครับ ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะครับท่านวรญาณบุญราชขอบคุณท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารของเรามอบรถจักรยานจำนวนทั้งหมด10 คันด้วยกันนะครับให้กับน้องๆหนูๆที่มาร่วมงานวันเด็กแห่งชาติที่สวท.มุกดาหารวันเสาร์ที่ 13 มกราคมนี้นะใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับของขวัญของรางวัลในวันงานวันเด็กแห่งชาติปีนี้มาลุ้นกันที่สวท.นะครับ ขอบคุณ นิ้วให้เลย